สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องสาวหวึ่งเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางลาวพัฒนาเนาะพี่พี่จ๋า งวดประจำวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามา ฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อ่ามาดูผลของงวดที่แล้วเนาะพี่พี่จ๋า อ่าซึ่งงวดที่แล้วแอดให้เด่นไปที่ ศูนย์ สี่ หก นะคะ ศูนย์ สี่ หก ศูนย์ไม่มานะคะพี่พี่จ๋าหกไม่มา สี่มาล่างของหกตัวนะคะ เอาล่างของ อ่าล่างของหกตัวนะคะ ถ้าใครนำไปเป็นแนวทางก็จะได้ในตัวกลับเนาะอ่ารอบนี้แอดพาหลุดต้องกราบขอโทษขออภัย พี พี เอฟ ซี ด้วยนะคะ มาเฉพาะเด่นสี่นะคะอ่ะเดี๋ยวตามกันต่อนะคะของวันที่ วันที่ห้านะคะสำหรับของวันที่ห้าชื่นชอบค่อยตามนะ ไม่ชอบสามารถผ่านได้เลยสูตรการคำนวณมีเข้ามีหลุดนะคะ มาดูตัวเด่นกันก่อนเลย ชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะคะ เข้ามารับชมแล้วนะคะ แอดฝากด้วยนะ ฝากกดไลค์นะคะ พี่ๆจ๋าเปิดการมองเห็นให้แอดด้วยเนาะ ขอแค่คนละไลค์นะคะ ขอคนละไลค์นะคะ อ่ะ มาดูตัวเด่นกัน สำหรับตัวเด่นนะคะ เด่นแอดให้ไปที่ห้า หนึ่ง เก้า อ่าเจ็ดแอดเดี๋ยวตัดไปที่ตารางเนาะ อันนี้คัดเด่นมาก่อน ส่วนวิ่งรูดนะคะ แอดให้วิ่งรูดที่ห้า ถ้าใครไม่ชอบห้าก็หนึ่งกับเก้าแล้วกันนะคะพี่พี่จ๋า อ่ะเรามารูดที่ห้ากันก่อน เดี๋ยวค่อยดูตัวที่แอดเน้นนะคะ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า นะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นกันเนาะสำหรับลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวนะคะ ตัวที่แอดเน้นนะคะ แอดเน้นไปที่ห้าศูนย์นะคะ ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าหก ห้าเจ็ด แล้วก็ห้าเก้านะคะ หากมีตัวที่ชื่นชอบเหมือนกันนะคะ ค่อยตามแอดนะ แอดก็ขอขอบคุณ พี พี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่มาติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์เนาะก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันทุกๆท่านเลยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ